สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สอง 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 รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สาม เก้า สาม เก้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก แปด แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ